สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NC นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย อันนี้เป็นแบรนด์อื่นนะ ที่ไม่ใช่แบรนด์ blokees นะครับผม อันนี้ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะเขาจะอ่านว่า Kayou นะครับผม Kayou เนี่ย Kayou นะครับผมแบรนด์ Kayou เป็น sainseiya นะ ซึ่งจริงๆมันก็เป็นกล่องสุ่มนั่นแหละครับ แต่ว่าผม สั่งแบบเลือกตัวมานะครับผม เพราะว่าผมอยากจะลองต่อด้วย แล้วก็อยากจะเก็บตัวที่ว่าเป็นราศีของผมเนาะ ก็คือ Aries Mu นั่นเองนะครับผม แต่ถ้าผมต่อแล้วผมรู้สึกว่ามัน work ก็ในอนาคตอาจจะหามา review ให้ครบทุกตัวนะครับผม ก็เดี๋ยวผมอยากจะประเดิมก่อนนะ อยากจะลองงานว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูกล่องกันก่อนนะ ก็กล่องทำค่อนข้างที่จะสวยดีนะ เป็นลายใหม่นะครับนี่ ก็เป็นกล่องสุ่มทั่วไปนะครับผม มันมีทั้งหมด 6 ตัวแล้วนี่ก็จะเป็นตัว secret นะครับผม 2 ตัวเนาะ นี่ ด้านหลังนะครับ ผมเห็น review หลายๆเจ้าก็มันดูรู้สึกดูดีก็เลย ลองอยากจับดู <laughs> เห็นไหมมันกรีดแล้วเพราะว่าเขาต้องดูตัวเนาะว่าเป็นตัวอะไรเดี๋ยวผมเรามาแกะพร้อมกันดีกว่า พูดถึงกล่องเขาว่าแข็งแรงมากเลยนะนี่แล้วก็แพ็คมาอย่างดีมากนะครับผม มีอะไรบ้างนะ หนึ่งห่อ สีสวยเนาะอันนี้แบบว่าเหมือนค่อนข้างที่จะเหมือนกับลายนั้นเลยอะ ที่ผมต่อครั้งที่แล้วอะชื่อลายอะไรนะอันนี้น่าจะเป็นผ้าคลุม นะครับ กับฐาน แล้วก็มีถุงหนึ่ง ถุงก็สวยดีนะครับผมมีสลักแบรนด์เอาไว้ด้วยเนาะไข่ยืด <laughs> ดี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 ขอดูใบคู่มือหน่อย งามหยดย้อย อารมณ์เหมือนกับ ชุดของ blokees อันที่ผมต่อครั้งที่แล้วอะ ก็น่าจะประกอบสนุกอยู่นะ แต่ทีนี้ก็ต้องลองมาดูข้อต่อว่ามันแข็งแรงเปล่านะครับ ประกอบยากไหมอะไรเงี้ย อันนี้น่าจะเป็นการ์ดนะครับโอ้ สวยดีนะครับผม โอ้สวยดี สวยเลย นี่สวยเลย การ์ดดีมาก มา เดี๋ยวเรามาแกะเทกันนะครับ
ดูซิ หมดแล้ว สีมันออกสวยดีนะครับ สีทองแบบว่าเป็นทองเลยอะแววๆ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่รู้ว่า มันจะลอกเปล่า อ๋อ มันเคลือบจริงๆด้วยนะครับผมว่าแล้วเนี่ย ข้างในมันเป็นพลาสติกใสแล้วเขาก็เคลือบเอานะครับ ก็มีโอกาสที่จะถลอกเหมือนกันนะ ก็อันสุดท้าย ผ้าคลุมนะครับ นี่ โอ้โห เป็นผ้าแบบผ้าเลยอะ่ะ ผ้าคลุมแบบว่าดู กึกกักกักกักอะไรสัก อันนี้เป็นหัว หน้าก็สกรีนดีนะ โอ้สวยเลย นี่เป็นผม นะครับ ยางอันนี้เป็นยางดีเลย ฐานนะครับ พิมพ์ไคยู ไหนดูซิต้องเริ่มจากอะไรก่อน น่าจะเป็นหัวก่อนนะ น่าจะเป็นหัวคือประกอบเข้าไปได้เลยเหรอ ลองดู ปึ๊บ ไม่ยากไม่ยากดันไม่ยากนะครับเพื่อนๆ ต่อไปก็จะเป็น A นะครับผมเป็นส่วนกระโปรงนะ อันนี้ส่วน A ก็ดึงง่ายนะเพื่อนเพื่อน อารมณ์เหมือน blokees เลยนะครับดึงง่ายดีไม่ต้องแบบว่าใช้กรรไกรตัด แค่หมุนก็หลุดแล้วอะเนี่ย ตึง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 ดึงดึง เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมขอเร่งคลิปเลยแล้วกันนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม ถ้าถามความรู้สึกผมโดยรวมกับเจ้าตัวนี้เมื่อเสร็จแล้วนะครับผมก็ถือว่าทำดีนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับผมต่อสนุก แล้วก็พวกการลงสีอะไรนี้ก็สวยนะครับผม จุดขยับก็ได้ประมาณนึงนะครับผม นี่เพราะว่าตรงเริ่มตั้งแต่ตรงหัวเลยแล้วกันนะครับ ตรงหัวนี่คือมันจะติดละนี่มันจะติดตรงนี้ละ ส่วนแขนก็จริงๆอ่ะมันขยับได้เยอะนะ ถ้ามันไม่ติดเกาะนะครับผม ตรงนี้เป็น single joint นะครับผมแปลว่าขยับพับได้นิดเดียวนะครับผม นอกจากจะติดเกาะแล้วแล้วก็เป็น single joint ด้วยนะครับ มือนี้ก็หมุนได้360แน่นอน นะครับ ตรงเอวนี้ก็ถือว่าได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะ นี่ งอ แต่ว่ามันก็ตัวเล็กอะนะเพื่อนๆ มันก็จริงๆขยับได้แค่นี้ผมว่าก็ถือว่าโอเคนะ ส่วนขาเนี่ยได้เยอะนะครับ ถ้ามันไม่ติดเกาะนะ <laughs> นี่ได้เยอะมากเป็น double joint ด้วยนะครับผม ถึงจะเป็น double joint แต่ก็ติดเกาะอยู่ดีนะครับ ตรงเท้าก็แน่นอนว่าหมุนได้360แน่นอนนะครับ ส่วน นั่นไง ชมแป๊บเดียวหลุดปั๊บ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้ผม ใช่ว่าผมจะชมอย่างเดียวนะ ผมก็แบบว่าจะ review ตามความจริงนะครับผม อย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้คือบางจุดมันหลวมนะครับผม บางจุดหลุดง่ายมาก ส่วนบางจุดก็แข็งเป๊กเลยนะครับผม ถ้าพลาดต่อพลาดไปนะ เรียบร้อยแกะไม่ออกนะครับผม ส่วนบางจุดก็หลวมหลวมนะครับ แล้วก็สีนะครับถ้าเราดูแบบว่าโดยรวมอ่ะมันสวยจริง แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นเคลือบนะครับผมนี่ดูง่ายๆเลย เห็นไหมมันจะเป็นเนื้อพลาสติกข้างในเลยนะครับผม เพราะว่ามันเคลือบสีทองเนาะ แล้วก็เป็นรอยมือได้ง่ายมากนะครับนี่ แบบว่าถ้าเพื่อนๆใส่ตั้งโชว์อะไรก็จะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะครับ ส่วนผ้าคลุมก็นี่ด้านหน้าลงเป็นผ้าสีนี้นะ <laughs> เดี๋ยวว่าด้านหลัง <laughs> เป็นแบบสีผ้าอย่างนี้เลยแบบว่า แล้วก็คือ มันยังไงอะคือเขาไม่ได้แบบว่า รอยเย็บแบบว่าเย็บแบบเนียนๆนะ คือเหมือนว่าเขาตัดผ้าแล้วก็มาแปะเลยนะครับผม ส่วนของที่ได้มาด้วยก็มือใช่ไหมมือแบนะครับผม แล้วก็เป็นมือกำนะครับผม แค่นั้นเลยนะครับ ทีนี้ ถ้าเพื่อนๆ จะซื้อหรือไม่ซื้อก็อยู่ที่ดุลพินิจของเพื่อนๆนะครับผม แต่ว่าส่วนตัวผมว่าราคาเท่านี้ก็ถ้าแบบว่าเราเป็นสายแบบว่าเก็บ sainseiya ผมว่าถือว่าโอเคนะครับผม ถือว่าเป็นอีกค่ายใหม่ที่ว่า ถึงจะดูสู้blokees ไม่ค่อยได้นะ อันนี้ความคิดผมนะ แต่สำหรับผมก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเคในระดับหนึ่งนะ หน้าก็ระบายสวยนะครับ ตรงหน้านี่ชอบมาก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง NC ด้วยนะครับผมก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็คอยติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ NC เปล่า
愛に傷ついた。